สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk with Research โดยมีดิฉันพนภาพ่อพึ่งขามรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะทางเราก็จะเชิญนักวิเคราะห์นะคะ มาวิเคราะห์เจาะลึกลงรายละเอียดในหุ้นรายตัว และนำเสนอข้อมูลไอเดียการลงทุนให้กับนักลงทุนทุกท่านได้รับฟังกันสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณรัศมิมานเสริมประเสริฐนักวิเคราะห์จากสำนักวิจัย TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะพี่หนูนะคะก็จะมาอัปเดตหุ้นตัวสิงห์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องถามก่อนว่าตัวนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากโรคโควิดเยอะไหมคะพี่หนู
โรงแรมก็โดนเต็มๆเลย
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ occupancy ก็จะมีได้เฉพาะในไตรมาสหนึ่งแหละที่เข้ามาช่วย
ค่ะ
ก็ถ้ารวมครึ่งปีแรกก็อยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ level
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าโชคดีตรงที่ตัวนี้เขามี backlog คอนโดทยอยโอน ก็ทยอยโอนมาเรื่อยๆ
อืม
หลังจากที่คลายล็อกดาวน์ค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้จากส่วนของอาคารสำนักงาน ที่จะมีตัว Sing Complex มี Sun Tower ที่ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของบริษัทอยู่ แล้วก็มีส่วนที่ขายเข้ากอง S Prime
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีออฟฟิศตัว Metropolis ที่เพิ่ง acquire เมื่อต้นปี ซึ่งโอเค occupancy อาจจะ soft ลง เพราะว่ามีลูกค้าที่ move ออก แต่ก็ก็ยังถือว่าอยู่เลเวลที่ยังโอเคอยู่ ก็เป็น recurring เข้ามาช่วยในช่วงที่เราเอาการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรม
ค่ะ
ค่ะ
และตัวนี้พี่หนูยังให้คำแนะนำยังไงคะ
จริงๆ ตัวนี้เราก็แนะนำถือเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขายังมีตัวที่เข้ามาช่วยในแง่ของธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ใช่โรงแรมที่โดนผลกระทบเต็มๆจากโควิด สิบเก้า แต่ว่าเราก็ยังมองว่าคือเมื่อมีการฟื้นตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับในมองภาพไปปีหน้าแล้วล่ะตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนกับรอการฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับธุรกิจอื่นๆก็น่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่ภาพรวมเข้าทั้งหมดของทั้งหมดของธุรกิจดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะพี่หนูก็ยังให้ recommend hold นะคะ target price ยังอยู่ที่
ใช่ใช่
หนึ่งจุดสี่ห้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวโน้ตต้องแนะนิดนึงคือจริงๆตัวนี้ทางผู้บริหารเขามีการปรับเป้า
ค่ะ ค่ะ
รายได้ปีนี้จาก สองหมื่น ล้านเหลือ เก้าพัน ล้าน
อืม
ซึ่งเผอิญของเราโชคดีตรงที่ว่าเรา conservative กว่าทางที่ทางบริษัทไกด์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คง
ค่ะ
maintain ไว้เหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบขอบคุณพี่หนูนะคะหรือว่าคุณรัศมิมาเสริมประเสริฐนะคะที่ให้เกียรติมาอัปเดตหุ้นตัวสิงห์ให้ทุกคนได้รับฟังกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนจากเราได้โดยผ่านช่องทางทางอีเมลหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิสโก้เซท ดอท คอม หรือผ่านทาง Telegram TISCO e-Research และกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ